สวยไหม
โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆ อันนี้คือแปลงเนี้ยนะฮะสวัสดีครับผู้ชมครับ ทุกท่านเลยที่ติดตามนะครับ ก็พี่กบอยากจะ ถ่ายภาพแปลงนี้ให้ชม แปลงนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าของผมอยู่ใกล้ๆแต่ไม่อยากออกสื่อไม่เป็นไรก็ขอฟังเสียงแล้วกันเนาะ หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อแนนค่ะ
น้องแนนน้องแนนเนี่ย แปลงนี้เดิมก่อนหน้านี้หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นแบบมันเหลืองอะค่ะ แล้วก็กิ่งมันตายเยอะ
อืม อืม
กิ่งตายแบบ กิ่งมันตรงปลายกิ่งมันตายอย่างเงี้ยเราก็เลย เห็นว่าน่ะ
โอ
แล้วคราวนี้ฉีดแล้วพอมัน
้
เหมือนใบมันออกมาอีตรงนั้นมันก็หักออกไปเลยแล้วแบบมันดีอะ
ครับ อ๋อมันเหมือนก้านธูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างบนเป็นเหมือนก้านธูปเลยในแปลงไอ้ต้นนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอใช้ตัวอาหารพืชมากี่งวดนะหนู
กี่งวด3 งวดค่ะ
3 งวดนะใครแนะนำไว้ครับรู้จัก
พี่สาวเขาแนะนำมาเราก็เลยเอาลองมาใช้ดู
อ๋อพี่สาวเขาใช้ก่อน
ใช่ค่ะ
ของเขาสวยไหม
สวยมากค่ะ
โอ้อย่างนี้เดี๋ยวผมดูคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปดูของพี่สาวของน้องอะไรนะน้องหนูใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวผมพาเพื่อนเพื่อนเออ
แล้วก็ มันเห็นผลตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ แบบว่าเหมือนกับว่าพอฉีดไปแล้วประมาณ7 วันเราจะรู้สึกได้เลยว่าอุ้ย ใบมันมีความสมบูรณ์ขึ้น
อืม
แล้วก็มีความเขียว แบบดูใบอ่อนมันดูออกเลยว่าใบอ่อนที่มันกำลังใบอ่อนที่มันออกมาคือมันเขียวไปเลยอ่ะคือมันมีแบบเหมือนมันสมบูรณ์อ่ะ
โอ้ อืม โอ้โห เนี่ย คือสวนเขาสวยด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมทำหญ้าเยอะเนี่ยสวยมากเลยเขาทำสวนขับรถผ่านมาเขาติดทางนะ ทางเพื่อนๆนะเห็นไหมทางยาวมาเลย ขับมานี่ผมแบบสะดุดตามากๆเลยนะ มันสวยมากมันไล่มาตามทางเนี้ย แล้วก็เขาทำสวนออกมาเป็นแนวนี้ที่ยาวไปข้างหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่เป็นสามเหลี่ยม
ครับสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านหน้าด้านปลายนู้นนะคือถนนลาดยางนะทางนู้นนะเออก็เดี๋ยวพี่ขอชมใบใกล้ๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวขอไปดูข้างในเลยเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือน้องเขาสั่งอาหารพืชนะครับ แล้ววันนี้ก็มีตัวเพิ่มจุลธาตุด้วยนะฮะก็ใช้มาแล้ว3 งวด แต่วันนี้มีจุลธาตุเพิ่มด้วยเนี่ยดูสิใบเป็นไงวะพอใจไหมครับ
พอใจมากค่ะ
โอ้โห พ่น3 งวดเนี่ยพ่นแบบไหนหนู
ก็พ่นทั้งต้นนะคะ
อ๋อ
พ่นแบบว่าฉีดเข้าไปในทรงพุ่มด้วยฉีดแล้วด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เคยผ่านยาอะไรมาเลยหนูไม่ค่อยได้ฉีดยา
ครับ อ๋อไม่ค่อยได้ฉีดยา คือทุเรียนโทรมหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว
ใช่แล้วมันตามจริงอะหนูจะมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้น้ำที่มาไหลใช่ไหมตามต้นอะ
อ๋อ อ่ะ
แล้วตอนนี้คือมันไม่มีไอ้น้ำโรคน้ำไหลมันหายไปหมดเลย
นี่ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอน้ำไหลตามแถวแถวเนี้ยนะ
ใช่ น้ำไหลตามก้านตามอะไรตามจริงมันจะเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วมันหายไปเลยแบบมันไม่มี มันไม่มีเลยอ่ะไม่แบบมันหายไปเลยอ่ะ
อืม เนี่ยมันแห้งเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าทุเรียนแบบเขาเรียกว่า ไม่มีพวกไอ้ปัญหาเรื่องเชื้อราพวกอะไรเงี้ยไม่มีเลย
เหมือนมันหายไปเลยอ่ะ แล้วไม่ได้ใส่ยาฆ่าเชื้อราด้วยนะคะ
แล้ว ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมฮะ
ใส่ยาแต่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
แล้วการพ่นของน้องแนนเนี่ยพ่นแบบไหนไม่ถึงว่ากี่วันพ่นทีหรือมีกำหนดชัดเจนไหมยังไง
สิบ ก็น่าจะ10 วันนะคะ
เออประมาณ10 วันครั้ง
10 วันหนึ่งครั้ง
อ๋อประมาณ10 วันครั้งนะ
แต่ว่าเพิ่งมาเริ่มใช้ได้3 งวดเอง
อ๋อ3 งวด3 งวดก็คือประมาณ30 วัน
ใช่ค่ะ
ช่วง30 วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะแต่ก่อนหน้านี้สภาพเป็นแบบไหนฮะแบบนู้นไหม
มันโล่ง
จะเป็นแบบทางนู้นนะจะเห็นคร่าวๆหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่หนูเก็บลูกเสร็จใช่ไหมคือหนูจะแต่งกิ่งเลยทีแรกอะแล้วคราวนี้หนูไม่ได้ดูแลเลยหนอนมันก็กินแมลงมันก็กินแล้วคราวนี้มันไม่มีใบ
อืม อ๋อ
ใช่แล้วคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้จะมีลูกแล้วใช่ไหม
อืม
เราก็เลยมาแบบว่าไปเห็นของพี่สาวเราก็เลยลองเอามาใช้
อ๋อ ครับ นี่บอกว่าไม่มีใบแล้วตอนนี้เป็นไงฮะใบเป็นไงบ้าง
ใบแน่น
โอ้โหใบแน่นเลย
แล้วมาแตกยอดมาแบบว่าใบมันใหญ่อะสมบูรณ์มากเลย
โอ้โหนี่แปลงของน้องแนนอยู่ที่ปากแพรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปากแพรกตำบลห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ใครที่อยู่แถวๆนี้อยากมาชมก็ได้นะเพราะว่าอยู่ติดๆถนนนี่
แต่ว่ามันคนเขาพูดกันเยอะนะแบบว่าเหมือนเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเหมือนเขาเห็นนะมันมีความแบบ ความเขียวความแตกต่างอ่ะ
โอ้โหความสดความสดเนาะพูดถึง
ใช่ค่ะ
เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยแปลงที่เขาไม่ได้ใช้ที่เรามองเห็นทางนู้นเนาะนี่คือเขาไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้อันนี้คือไม่ได้ใช้เลย อันนี้คือไม่ได้นั่นละแต่ว่าคือให้เห็นความแตกต่างเนาะ
ตามจริงอะใบอ่อนมันจะสีเหลืองนะใบอ่อนมันจะเป็นแบบนั้นอะ
เออ อืม
หนูฉีดมาใบอ่อนมันก็จะเป็นแบบเหลืองๆแต่อันนี้ใบอ่อนมันออกมามันสีเขียวเลยนะมันหนามันเข้มมันแบบ
โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับผู้ชม
คือถ้ามันอันเนี้ยรุ่นเนี้ยคือหนูฉีดไม่ทันนะคือมีแมลงมาเกาะก่อนมันก็เลยเป็นใบไม่ค่อยสวยแต่รอบหน้ามันก็น่าจะดีขึ้น
อ่ะทีนี้พูดถึงแมลงแล้วตอนนี้มีปัญหาไหม
แมลงตอนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี อ๋อแล้วตอนนั้นที่ว่ามีเราใช้ปัญหาแก้ปัญหายังไงครับ
ก็คือเราฉีดยาไม่ทันมากกว่าเหมือนใบอ่อนมันแตกมาแล้วเราไม่ทันกับมันมากกว่า
อ๋อ ไม่ทันมันเลยสู้แมลงไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่พอเราพ่นยาทันนะพ่นตัวอาหารพืชทันเนี่ยใบมันสมบูรณ์ไว
ใช่ใช่ สมบูรณ์ไว
แมลงเลยไม่อยู่
แมลงเลยไม่อยู่ด้วย
อ๋อเชื้อราเหรอครับ
เชื้อราคือหมดไปเลยคือแบบหนูงงมากเลยนะปีที่แล้วแบบว่าหนูเหนื่อยมากกับเรื่องน้ำที่มันไหลๆตามต้นอย่างเงี้ย
อือหือ ครับ
แต่ปีนี้มันคือมันไม่มีเลยนะโรคน้ำไหลอะไรตามต้นน่ะไม่มีเลย
นี่ฮะ โอ้โห
ตามจริงนะตอนเช้ามันจะมีกิ่งแบบตามง่ามๆมันอ่ะ
ครับ
มันจะมีน้ำไหลมาเลยนะ
อืม มันเป็นยังไงเนาะน้ำไหลขึ้นมาเดี๋ยวผมต้องปรึกษาสอบถามคุณโรจน์เดี๋ยวให้คุณโรจน์
เคยเห็นไหม
อาจจะตอบคำถามเพื่อนๆว่ากรณีที่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะน้ำไหลไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ก็วันนี้ครับผู้ชมครับผมทำคลิปไม่ยาวมากนักคือสั้นๆเพราะว่าทุเรียนสวยอยู่แล้วครับพื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้วนะก็มีบางแปลงที่เขาไม่ได้ใช้นะฮะก็มีความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยและน้องแนนก็อยู่ตรงนี้เนาะ เผื่อมีใครนะ แต่ไม่แน่ใจว่าน้องสะดวกหรือเปล่านะฮะสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลสะดวกเป็นเบอร์โทรเป็นอะไรไหม เผื่อเขาอยากจะปรึกษาอะไรเงี้ยสะดวกไหมครับ
ก็สะดวกค่ะ
อ๋อน้องแนนใช้เบอร์โทรอะไรครับเผื่อมีคนสนใจอยากซื้อทุเรียนน้องแนนแปลงนี้ไปทาน
สุ โอ้ 061ค่ะ
061
653
653
4721
4721เดี๋ยวผมติดตามคลิปสวนนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไปดูตอนที่ออกลูกออกดอกไม่เผื่อใครอยากทานทุเรียนแปลงนี้ครับติดต่อน้องแนนได้โดยตรงเลยเนาะนะครับกับเจ้าของ
ค่ะ
นี่ครับผู้ชมครับก็คือเป็นการแบ่งปันนะครับเพราะว่าการทำทุเรียนเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพก็ทำได้ถ้า
หนูไม่เคยทำเลยนะเนี่ย หนูไม่เคยทำเลยหนูเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ปีเดียวเอง
โอ้โห
ปีที่แล้วคือทำมั่วๆมากเลย
นี่นะนี่บ้านน้องแนนนะหลังนี้นะครับนี่ครับแล้วตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเยอะภายในแค่เดือนเดียว3 ครั้ง3 งวดนี่
ใช่สามงวด
นี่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 เห็นไหมเนี่ย
แต่ว่าใบมันแตกดีมากเลยนะ
โอ้โหใบนะ
แต่ว่ารอบก่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย
โอ้โห
มันหยิกหยิกหย่อยๆแบบเนี้ย
ครับเนี่ยตอนนี้มันเริ่มฟื้นแล้ว
เริ่มฟื้น
เนี่ยคือ
นี่ก็ต้องรีบฉีดยาแล้วนะถ้าเป็นทรงนี้
ครับน้องแนนบอกว่าไม่ได้มีประสบการณ์เลยนะครับแล้วรดน้ำให้น้ำยังไงช่วงนี้หนู
ก็ตอนนี้ก็เหมือนก็จะห่างไปเลยเพราะว่า
ฝนบ่อย
มันตลอด
อ๋อ
เหมือนมันพอดีกับฝนพอดีแบบ
พอดีกับฝนก็โอเคดูแลดีปีนี้ถือว่าชาวสวนสบายเรื่องน้ำมาก โอเคเลยเนาะขอบคุณน้องแนนมากๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับลงใน
ขอบคุณค่ะ
YouTube สร้างโอกาส TV นะฮะ คลิปนี้จะไปลงในช่อง สร้างโอกาสทีวีฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ